เปิดเบื้องหลัง กอล์ฟ อนุวัฒน์ โหนสลิงสูงกว่า สาม เมตร ทุ่มสุดตัวกับฉากปราบชาละวันจนได้เลือด เรียกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาละคร ศึกเสน่หาไกรทองชาละวัน ทางช่อง แปด ในเครือ อาร์ เอส Group เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับฉากสำคัญอย่างการปราบจระเข้ทำเอาแฟนละครหลายคนสนุกตื่นตาตื่นใจไปกับความยิ่งใหญ่ แต่ฉากที่ถูกพูดถึง และถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของเรื่องก็คงต้องยกให้ซีนของไกรทองที่รับบทโดย กอล์ฟ อนุวัฒน์ ชูเชิดรัตนา สู้กับพญาจระเข้ชาละวันใน อี พี ยี่สิบเก้า งานนี้พูดเลยว่า เบื้องหลังไม่มีคำว่าง่าย เพราะกอล์ฟต้องใช้จินตนาการในการเล่นเองกับความว่างเปล่า แถมยังต้องขึ้นสลิงที่สูงกว่า สาม เมตร แอคชั่นประหนึ่งกำลังสู้กับจระเข้ชาละวันอยู่จริงๆวันนี้เรามีภาพสุด exclusive ของเบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้ รวมไปถึงความเหมือนหรือแตกต่างของ ซี จี จระเข้แต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไร หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตว่าแท้จริงแล้ว การเขียน ซี จี จระเข้แต่ละตัวจะมีความแตกต่างกันอยู่ไม่น้อย อย่างจระเข้ชาละวันดวงตาจะมีสีแดง เกล็ดเป็นนิลสีดำขลับลำตัวยาว แปด เมตร จระเข้กุมพินดวงตาสีเขียวอ่อน เกล็ดสีดำไม่มันมากลำตัวยาว แปด เมตร จระเข้สินชัย ดวงตาสีเหลืองเกล็ดสีเทาเข้มโดยจระเข้ทั่วไปจะมีขนาดยาว สี่ เมตร ซึ่งแต่ละสัปดาห์ก็จะมีจระเข้โผล่ออกมาให้แฟนละครได้ลุ้นกันตลอด แต่ที่ต้องยกให้เป็น the best scene ของจระเข้คงต้องยกให้ฉากของไกรทองสู้กับจระเข้ชาละวัน ซึ่งเบื้องหลังนอกจากที่กอล์ฟต้องถ่ายทำกลางแม่น้ำกว่าค่อนวันแล้วยังต้องมากลางกรีนโหนสลิงสูงกว่า สาม เมตร แอคชั่นกระโดดแอคชั่นกระเด็นให้เหมือนกับว่าสู้อยู่กับจระเข้ชาละวันจริงๆ ซึ่งเฟรมภาพแต่ละช็อตก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่กว่าจะหาเฟรมและจังหวะกระโดดของนักแสดงให้ถูกล็อกไว้ และตรง mark มากที่สุด ทำเอาก๊อฟถึงกับได้แผลเพราะโดนสลิงบาดตรงช่วงหน้าอก แต่ถึงจะถ่ายทำกันยาก และต้องใช้ความทุ่มเทอดทนไม่น้อยที่จะรังสรรค์ผลงานออกมาให้ดีที่สุด แต่หลังจากฉากนี้ออกไปก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนละคร หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตว่าแท้จริงแล้ว การเขียน ซี จี จระเข้แต่ละตัวจะมีความแตกต่างกันอยู่ไม่น้อย อย่างจระเข้ชาละวันดวงตา จะมีสีแดงเกล็ดเป็นนิลสีดำขลับลำตัวยาว แปด เมตร จระเข้กุมพินดวงตาสีเขียวอ่อน เกล็ดสีดำไม่มันมากลำตัวยาว แปด เมตร จระเข้สินชัยดวงตาสีเหลืองเกล็ดสีเทาเข้มโดยจระเข้ทั่วไปจะมีขนาดยาว สี่ เมตร ซึ่งแต่ละสัปดาห์ก็จะมีจระเข้โผล่ออกมาให้แฟนละครได้ลุ้นกันตลอด แต่ที่ต้องยกให้เป็น the best scene ของจระเข้คงต้องยกให้ฉากของไกรทองสู้กับจระเข้ชาละวัน ซึ่งเบื้องหลังนอกจากที่กอล์ฟต้องถ่ายทำกลางแม่น้ำกว่าค่อนวันแล้ว ยังต้องมากลางกรีนโหนสลิงสูงกว่า สาม เมตร แอคชั่นกระโดดแอคชั่นกระเด็นให้เหมือนกับว่าสู้อยู่กับจระเข้ชาละวันจริงๆ ซึ่งเฟรมภาพแต่ละช็อตก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่กว่าจะหาเฟรมและจังหวะกระโดดของนักแสดงให้ถูกล็อกไว้และตรง mark มากที่สุด